โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ พบกับผมอีกครั้งใน Stormy Knight ครับ ตอนนี้ VRKGangster ปะทะ Stalker ครับหนึ่งในกิลด์ที่ แข็งแกร่งมาก <laughs> ผมแพ้ทาง Stalker นะครับ เวลาเจอ war ทีไรชอบทำได้ผลงานไม่ดีนะครับ โอเคเรามาวิเคราะห์ทีมกันเมื่อกี้ผมจัดคร่าวๆแล้วล่ะ ก็ทีมนี้เนี่ยจะมีการลบ buff จากนกแก้วไฟครับ แล้วก็ น่าจะเรียงเป็นวางระเบิดด้วยออลมนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเอาพีซน้ำไปล่อออลมนะครับ แล้วก็ เอาอาร์คไฟไปคุ้มกะลาหัว นะครับ เจ้า กุ้ยนะครับ แล้วก็เอากุ้ยฆ่านะครับ เก็บอีฟน้ำไว้ตัวสุดท้าย ค่อยๆเอา ผีน้ำจิ้มแล้วกัน ทีมล่างเนี่ยก็เปลี่ยนจากอาร์คไฟเป็น อันดีลมเคยลองใช้แล้วถือว่าผ่านนะครับไปลุยกัน music ไม่มาอีกแล้วครับ <laughs> Wi-Fi ตามที่พักตามต่างจังหวัดนี่ห่วยแตกคันสวัสดเลยครับ <laughs> มาลุ้นกันครับ โอเค ถ้าไม่ลบผมไปแล้วนะ ผมแทงก่อนนะไม่สนใจ ใหญ่ดีทั้งนั้นครับ หิวได้หิวเลยครับดีน่าครับ โอ้โห ถ้ามันหลุดมาอีกนี่มีศพแน่เลยครับผม แรงนะครับ อาจจะต้องมีเสียชีวิตแน่เลยผมว่า น่าจะ นะครับ น่าจะเป็นอาร์ค หิวไม่ทันจริงๆด้วยครับ ยิงแรงมาก โอเคยิงมึงยิงนั่นไปครับ มึงยิงไปครับมึงยิงไปครับ กูจะไม่หิวครับกูจะไม่ทำอะไรครับมึงยิงไปครับ ไอ้เหี้ย ทำไมมึงทำอย่างนั้น โอ้โห แม่งเสียไปจนได้ โอ้โหหนึ่งวินแต่เสีย2ตัวนะ ไอ้ คนนี้ใส่ไม่ดี <laughs> อ่ะ ก็ฆ่าเดทเลยแล้วกันครับไหนๆก็ไม่มีปีอยู่คนเดียว งอน <laughs> หน่อยเลยครับดาบแรกเสีย2ตัวนะ โอเคท่านี้ไม่คุ้มแล้วเก็บไว้ เดี๋ยวมันจะฮิวแล้วล่ะ มันก็ไม่ต้องฮิวไปครับ ยังไงก็ขอ turn แล้วกันครับ ขอ B turn มา เอ้ย ขอ turn มา buff ดาบนะครับ งานเข้า เฮ้ย ทำไมตีธาตุลมเฉยเลยล่ะ โอเค รอดตาย ดาบแรกเสียหายเยอะเลยนะ อาจจะไม่มีไปตีบวก3แน่เลย ผมอาจจะต้องขอวนไปตีบวก0ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูทีมก่อน แข็งมากเลย โอเคนะเรียบร้อย ข้อเสียอันดีนก็คือช้ากว่า แล้วก็บัฟปีกเนี่ยไม่ทันใจ เอ้ย ผมจะคิวทำไมหลายๆทีฟ้า แล้วก็ไม่ได้เร่ง turn นะครับ เสียอาร์คไปกับการชนะนี่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย บีดไฟตอนบอทเล่นนี่โคตรเก่งนะ ดูดิยิงเอายิงเอาไอ้บ้านะ นี่ไงเรียบร้อยครับ1ศพ ไป เสียอาร์คไฟไป ทีมบนเสียงเสียงครับ ทีมบนจะเหลือเป็น เดนเดทนะครับ แล้วก็ บัฟปีกเหลือแค่อันดีนครับ จัดว่าเสี่ยงมากเพราะว่าเขามีฮิวจบไม่ได้ใน turn เดียวเนี่ย เราโดนค่าทีมล่างผมไม่ห่วงเท่าไหร่ ทีมล่างพอไหว เสียดายทีมบนครับ ผมขอวิธีคิดวิธีฆ่าทีมบนก่อน อีกวิธีคือพีทไฟครับ เราก็ลุ้นเอานะครับ ทีมล่างนะครับ ถ้าเรายังมีพีทน้ำอยู่ก็พอได้นะครับ เอาพีทน้ำล่อลิงลมนะครับ อีกตัวที่คือควรพกไปก็น่าจะเป็น อันดีนครับ ใช้ได้ทุกๆ4 turn นะครับ เราจะไม่มีปีก2 turn นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็อีฟีดมืดครับ แต่ว่าใจมันอยากได้ฮิว2ตัว อีฟีดมืดมันก็จะ ไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับ น่าจะเป็น อันดีแหละครับ ลุยกันเลย ไอ้ยา โน้ตไม่จะน่าจะจบแล้วนะจบแล้ว เซเป้นะ ไม่จบ เข้าไปกี่คนแล้วเนี่ย ทำไมเข้าไปดรอ2คนเลยเฮียทัศน์กับเซเป้นะครับ มีคนเข้าคนที่3เข้าไปแล้วด้วยไอ้ยะ บ้านบนนี่มันอะไรเนี่ย <laughs> สู้ยากจริงจังครับ บ้านบนผมมีวาครับ มีวาน้ำยิงลุ้นแล้วก็เอา หอมไฟเก็บตก ยากนะครับ RQ ตัวหนึ่งเต็มเลือดกลับมาเหมือนเดิมนะครับ จบ3คนหรือยัง เฮ้ย3ดรอไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องครับ เดี๋ยวก็ไปตีบ้านเขียวแล้วครับ น่าจะ ต้องเผื่อแต้มไว้เพื่อนในกิลด์ด้วยนะ ยังเช้าอยู่เลยนะ ดูเสียงยังไม่ตื่นเลย งานมาครับ โอ้ยโคตรแรง อย่างดีที่มันไม่มีปับปีนะครับ ฮิวตัวเองก่อน อู้อู20,000ครับ แต่เรามีฮิวนะครับ เรามีฮิว เรามีชุบด้วย โอเค ผมน่าจะชนะนะ โอเคนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆชุบใหม่ เดี๋ยวรอตอนมีอมตะก่อนแล้วกันครับ เสร็จน่าดูเลยนะ เดี๋ยวรอกลางอมตะ มีอมตะแล้วเดี๋ยว ชุบขึ้นมาดู ชุบเลยก็ได้นะ ชุบเลยก็ได้ โอเค ไม่ค่อยได้ใช้ พีซ นะครับ ไม่ถนัดแล้วอะ แต่ก่อนอยากได้มากนะ ห้ามหิวไว้ครับ ไม่มีบัฟปีก็ ลำบากนิดนึง เอ้ย ไม่มีบัฟดาบนะ ลำบากนิดนึง โอ้โห โอ้โหครับ ไม่มึนนะ โคตรเซ็ง ชนะแบบลำบากยากเข็ญเหมือนกันนะครับรอบนี้ เฮ้ย ด้วยความชินมือนะครับ ใจร้อนไปนิดนึง เดี๋ยวจะพาตายนะครับ โอเค อ่าฮะ ผมควรจะทำอะไรยังไม่ควรบัฟปีกนะครับ สโลว์ริง โอเค อ่าฮะ โอ้โอ มัน destroy ครับ งั้นต้องรีบครับ มัน destroy ครับ มัน destroy โอเค มันไอ้นั่นไปแล้วครับ ก็ฮิวได้ ไม่ให้มันใช้ท่าแรงแล้วกันนะ แต่มันไม่มีฮิวนะ มันไม่มีฮิว ขออีกทีนึง ชิปหายครับ โอเค เชี่ย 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 เออนะครับ งานช้างครับ โอเคอยู่นะ เฮ้ย ผมเป็นอะไรกับห้ามหิวอะวันนี้ รู้จักลิงไฟน้อยไปครับ โอเค จริงๆบ้านหลังผมไหวนะ แต่ว่าบ้านแรกผมไม่ไหวครับ ทรัพยากรเหลือน้อยเกินไปที่จะไปบวก3นะครับ โคตรอยากลองบ้านนี้เลย แต่ว่า ไม่เห็นหนทางชนะเลยครับ กลับไปที่บ้านเขียวดีกว่าครับ เหมือนผมจะเคยแพ้2บีดนะครับ ข้างล่างเนี่ย บ้านล่างกับ บ้านหลังตียากกว่าอีกนะครับ โอ้ โคตรเกลียดบ้านแบบนี้เลย <laughs> บ้านล่างสู้ไหวแต่บ้านบนผมไม่แทบจะไม่เหลือทรัพยากรมาสู้แล้ว อยาก win นะอยาก win ไม่อยากเสียหนึ่ง draw มีแต่บ้านที่มัน สุดติ่งกระดิ่งกิ่งกองแก้วมาก ขอลองนิดหนึ่งครับ อันดีนอันดีนอันดีน อันดีนอันดีน where are you ชิบหายตายแล้ว <laughs> งั้น เอาอะไรไป ไม่มีอะไรไปแทง ฟีนิกไฟเลยครับ จะมีเดทมันยื้อแล้วก็แพ้นะบ้านนี้โหดจริง เอาไงดี บ้านหลังเหมือนล่อให้คอนเข้านะ แต่บ้านแรกมันก็ผมก็เข้าไม่ไหว เสียดายบ้านนี้จริงๆครับ แต่เราต้องเข้าแล้วครับ ต้องไปทำงานแล้วครับ ไม่อยากยุ่งกับอาร์คได้ไหมนะครับ ถ้ามันยากนะก็เข้าบวก3ดีกว่า คุ้มกว่าไหมครับ ถ้ามันจะยากใช่ไหม โหบ้านล่างแม่งโหดสัตว์ งั้นก็ไปวัดดวงบ้านบนกันครับ แล้วก็ บ้านล่างเนี่ย อีกตัวควรเป็นใครครับ แต่มีห้ามฮิวนะ มีห้ามฮิวให้ต้องโนติสไว้ในใจเลยว่ามันมีห้ามฮิวครับ อันดินตายอาร์คตายครับ เหลือบอลไฟ ไม่น่าช่วยครับ เราก็ฮิวเบา ฮิวที่ผมมีมันเบาครับ ฉะนั้นต้องรีบฆ่าบีดไฟแล้วพัดเอาพัดไปนะครับ เอาพัดไป บ้านบนนี้ต้องยิงยังไงถึงจะชนะครับ ผมอยากเสมอมากเลยแต่ว่าผมมีพีน้ำตัวเดียวครับ เชี่ยครับ ผมก็คิดอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่ได้เกินกว่าที่ผมคิดไว้เลยนะ พอไม่มีท่าไม่ตายแล้วเหมือนไม่รู้จะทำอะไรเลยครับ หักดาบกูอีก ทำได้แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะแพ้ละ คิวไข่โอเค ผมทำได้ดีที่สุดน่าจะเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันชุบขึ้นมา โคตรโชคดี หลายโชคดีแล้วครับเนี่ย ผมจะไม่หิวพีทไฟครับ โอเค ไอ้เจ้า นั่นมันไวกว่าผมนะ โอ้โห ทำได้แค่นี้จริงๆครับ โอ้โห ต่อให้เหลือ 2 ตัวนั้นก็ไม่น่าชนะมั้ง ผมชนะว่ะ งงเลย จำเหตุการณ์นี้ไม่ได้จริงๆ <laughs> ชนะได้ไงวะ งงเลย แต่ก็ชนะด้วยฝีมือนะ ไม่ได้ชนะด้วยฟุกครับ ตามที่เราคุยกันไว้ก็คือเราจะฆ่า บีดไฟให้เร็วที่สุดครับ ทีมนี้โหดจริงนะครับ ไม่ได้โหดเล่นๆนะครับ ดูมันคือ 5 ดาว 3 ตัวนะครับ แล้วเป็น 5 ดาวท็อปด้วยนะครับ แต่กูไม่สนนะ กูจะมาเก็บ 3 วินครับ บอกไว้คำเดียว บวก 10 แล้วครับ เดี๋ยวดูความแรงของลิงไฟผมนะ อ้าว ไม่ขี้เลย <laughs> อายนะครับ อาย โอเค น่าจะชนะแล้วล่ะครับ นะ ลิงไฟผู้เกิดมาฆ่า มังกรน้ำนะครับ เจอมังกรน้ำเอาลิงไฟไปไม่ผิดหวังจริงๆครับ แล้วก็เจอลิงลมก็เอาพีน้ำไปครับ เห็นไหมครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ลิงไฟผู้เกิดมาข้ามก่อนน้ำครับ โอเค นะครับ 3 วิน Stalker ครับ ชื่นชอบผลงานผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ